Toyota Camry 2.5 Sport โฉม Minor Change ปี 2021 จดทะเบียน 2022 ใครที่ชอบความเร็วและได้สไตล์ผู้บริหารผมแนะนำคันนี้ครับ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรครับ 203 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดนะฮะสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบนะฮะเป็นเกียร์ 8 สปีดนะพี่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้า ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่ชอบความเร็วและได้รถทรงสไตล์ผู้บริหาร ตัวนี้เป็น 2.5 ตัวสปอร์ตโฉม Minor Change ปี 21.22 คันนี้ราคาโคตรดีนะฮะ หายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งนะฮะ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณเกือบ1.5 ล้านนะฮะ เพชรยนต์ขายอยู่ประมาณ 800,000 กว่า 800,000 ปลายนะครับ ใครที่หาอยู่รถสไตล์ผู้บริหารได้ท่อคู่แบบนี้ความเร็วความแรงบอกเลยคันนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะฮะ ใครสนใจชมคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถ Camry มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะ อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือ 2 เกรด A แบบคัดเกรดครับพี่อยู่กับผมปานเพชรยนต์ผมนำรถที่คัดเกรดเข้ามาให้พี่ได้รับชมแน่นอนนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะอยู่กับผมนำตัว Toyota Camry 2.5 ตัวสปอร์ตพี่และเป็นโฉม Minor Change มาให้พี่ได้รับชมกัน ใครที่กำลังอยากได้นะกำลังมองหา Camry ไว้ใช้งานสักคันที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน และที่สำคัญคันนี้นะฮะเป็นตัว Minor Change ด้วยนะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามผมมาได้โดยตรงเลยนะฮะที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Working Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะ และวันนี้นะครับนำตัว Toyota Camry ครับคันนี้เป็น 2.5 ตัวสปอร์ตโฉม Minor Change ปี 2021 จดทะเบียน 2022 มาให้ได้รับชมกัน และเป็นสีขาวมุกแบบนี้ สวยๆ อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะฮะ 4 สูบนะฮะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม แล้วก็ได้เป็น 203 แรงม้านะฮะ ที่ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ที่ 5,000 รอบต่อนาที แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์อัตโนมัติครับ 8 สปีด ราคาป้ายแดงนะฮะ ขายอยู่ประมาณ 1 ล้านเกือบ1.5 ล้านนะฮะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 899,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ ได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ คันนี้ถือว่าน่าใช้อีกหนึ่งคัน ได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ทะเบียน 5208 เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ ท่อคู่ในด้านหลังครับพี่ ปกติแล้วเนาะตัว Camry เหมือนจะมีตัว 2.5 ไฮบริดนะฮะ แล้วก็ปี 19 2.0 นะครับ ท่อมันจะอยู่คนละฝั่งกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2.5 เนี่ย ท่อมันจะเป็นท่อคู่มานะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ทรงสปอร์ต วันนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลย ภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับ ความสะอาดสะอ้านต่างๆเนาะ นี่รถพร้อมใช้พร้อมขายแล้ว คันนี้เป็นรถหน่วยงานครับ รถหน่วยงานจาก รถบริษัทเนาะเป็นรถผู้บริหารปลดระวางมานะครับ บริษัทที่ให้เช่านะครับ เป็นบริษัทเช่ารถยนต์ระยะสั้นและยาวนะครับ ก็บริการนะฮะก็คือให้เช่ารถแล้วก็พร้อมกับค่าบำรุงรักษาพร้อมกับนะบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของผู้ขับให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มาดูตัวรถครับใกล้ๆกันครับรายละเอียดตัวรถนะฮะฝากระโปรงหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง 2 จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดแบบนี้นะฮะถ้าเกิดมันอ้าออกนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้ตัวนี้เนาะ อ่ะล้อแม็กครับเป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยขนาด 17 นิ้ว ยางเดี๋ยวผมดูให้ว่ามันควรเปลี่ยนไหมนะครับถ้ามันควรเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆเนาะเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว บนหลังคาครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มฮะสวยเลยนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมได้เป็นแบบ keyless มาแล้วนะครับเปิดมาดูภายในครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับ cruise control คันนี้มีมาให้หน้าจอ touch screen นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิมาแล้วซ้ายขวาเกียร์ออโต้นะครับมีในเรื่องของ wireless charger มาให้เบรกโฮนะฮะมีมาครบเซตเบรกมือไฟฟ้านะมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำตึงๆตึงๆเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับในเรื่องของแผงประตูฝั่งนี้นะจะเป็นสีดำล้วนนะแต่จะมีในเรื่องของหนังนะฮะที่เพิ่มเข้ามารวมถึงนะครับแผงปรับลดกระจกนะฮะมันจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงตกแต่งด้วยเส้นสายที่เป็นโครเมียมนะฮะตรงมือเปิดประตูด้วยนะ มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ด้านหลังนะฮะค่อนข้างสวยแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ใช้อุณหภูมิเดียวกันกับด้านหน้า มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ นั่งได้ถึง 5 ที่นั่งเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดแบบนี้ไม่อ้านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึงนะครับ 4 จุดเลยนะครับ ฝาท้ายเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอน ไฟท้าย Full LED ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำไฟทับทิมนะฮะให้มาถึง 2 จุดนะครับ คาดเอวด้วยคำว่าโลโก้ Camry พร้อมกับ Toyota นะครับ มีมาให้แบบนี้นะครับ เปิดฝาท้าย ฝาท้ายก็จะเด้งนิดนึงพี่ขออภัยมือพยุงไม่ทันฮะ ตัวนี้ครับฝาท้ายมันก็ด้านท้ายมันก็จะแบบใหญ่มากนะฮะ สามารถขนสัมภาระถุงกงถุงก๊อฟได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มียางอะไหล่ที่เป็นล้อแม็กมาให้แล้วนะ ตัวนี้ นะครับค่อนข้างสวยได้คันนี้ไปขับนะครับ เลขไมล์แค่ 133,000 โลเท่านั้นนะฮะ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างด้านหลังฮะแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่อ้าออกนะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมสวยๆนะครับล้อแม็กนะฮะขนาด 17 นิ้วไม่มีปีนฟุตบาทมาทั้ง4ล้อนะครับ ดูฝั่งนี้กันนี่เห็นไหมฮะ สวยๆพรมกระดุมมีมาให้แล้วรอบคันแบบนี้ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันมาได้โทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับปุ่มปรับรถกระจกครับมีมาให้ฝั่งนี้นะครับเป็นออโต้ทั้งหมดเลยรวมถึงนะฮะนี่ปรับจอยเป็นจอยสติ๊กปรับองศากระจกครับปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับเป็น push start มาให้แบบนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แบบครบเซตนะฮะดูเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู อ่ะ นี่คือหน้าจอ MID ครับการทำงานของหน้าจอ MID นะฮะถ้าตัวนี้เนาะมันจะมีในเรื่องของ Blind Spot Monitor RCTA นะครับโครงสร้าง TNGA ในเรื่องของความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของ Toyota เนี่ยคันนี้มาได้แบบครบครันแล้วไอ้ปุ่มเหลืองๆเนี่ยเป็นปุ่มแจ้งเตือนลมยางเฉยๆนะครับไม่ต้องห่วงเนาะเห็นไหมยางมันเขาบอกว่ายางมันอ่อนนะครับก็เลขไมล์ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ 130,000ในราคา 899,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ได้เป็น 2.5 สปอร์ตปี 21.22 นะครับพวงมาลัยไม่มีช้ำ multifunction นะครับ cruise control แต่ไม่ใช่ Adaptive นะครับคอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบ bucket seat นุ่มๆเลยนะครับเป็นนุ่มๆ soft touch สัมผัสได้นะครับหน้าจอมีมาให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้ แยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวาเกียร์ออโต้นะฮะ มีอิเล็กทรอนิกส์ให้ใช้งานรวมถึงมีฟังก์ชันต่างๆให้ใช้นะครับเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบ ออกสีดำด้านๆนิดนึง นะฮะเบาะหนังเต่งๆตึงๆครับเบาะหนังเต่งตึงมากนะฮะทรงสปอร์ตนะฮะกระจกมองหลังเป็นกระจกปรับแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีม่านบังแดดให้มีไฟส่องสว่างให้ทั้งหมดเลยทั้ง2จุดนะครับใครที่สนใจนะฮะเสา A เป็นสีเบจแบบนี้ได้อารมณ์ luxury เนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถผู้บริหารเนาะในเรื่องของ luxury ต้องมีมาอยู่แล้วเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมสูง 178 รวมรองเท้าแล้วน่าจะได้ 180 มาดูหัวเข่ากันว่าชนไหมนะฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะ นั่งลงครับแล้วก็หัวเข่าไม่มีชน ไม่ชนนะครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับด้วยความที่เป็น multifunction นะฮะ cruise control นะครับรถคันนี้เลยได้ในเรื่องของอารมณ์แบบ luxury ความด้านหลังนี่กว้างมากมือผมไม่สุดเลยเห็นไหมมือผมเอื้อมไม่ถึงเห็นไหมถ้าตัวเก่าอ่ะมือผมเอื้อมถึงไปแล้วตัวนี้เอื้อมไม่ถึงนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆครับได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแรงสปอร์ตแรงม้าเยอะครับ200กว่าแรงม้าเนี่ยนะฮะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่250นะฮะนี่สวยๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์ อ่ะ เปิดมานะฝาโปร่งหน้าเนี่ยจะมีในเรื่องของ โช้คอัพช่วยเปิดอยู่แล้วนะฮะสำหรับคันนี้สำหรับรุ่นนี้ดีกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้นี่นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเป็นของตัว Camry เนาะมันจะมี 2.5 ไฮบริดกับ 2.5 เบนซิน อันนี้จะเป็นเบนซินล้วนนะครับเบนซินล้วน แล้วก็แรงม้าเนี่ยก็เอาเรื่องพอสมควรนะฮะคันนี้นะครับอยู่ที่ 203 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะฮะ 6,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะฮะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด8 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมราคาป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ ขายอยู่ประมาณ1.5 ล้านนะครับเกือบ1.5 ล้านเพชรยนต์ขาย 899,000 มาดูห้องเครื่องนะครับตัวหัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรั่วซึม ซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะฮะให้ดูหัวน็อตตรงเบ้าโช้คก่อน นี่เห็นไหมฮะ ซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่นะครับถ้าเกิน 2 ปีผมเปลี่ยนให้โช้คอัพขึ้นสุดลงสุด หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ ไฟแท้ไฟเดิมรุ่นนี้ได้เป็นของไทยคุยโตซับไพเออร์ชัดเจน คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะนี่ไฟแท้ไฟเดิมนะโลโก้ชัดเจนครับไทยคุยโตนะครับนี่หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะเหลี่ยมตรงฝาโปรงหน้าครับไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบนะครับรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบเลยนะฮะนี่มาดูฝั่งนี้กันบ้าง อ่ะเปิดเข้ามานะครับในเรื่องของสปอนเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแล้วประกบกัน 3 แผ่นแบบนี้ยืนยันได้นะว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ก่อนที่จะมาดูสปอนเม็ดอาร์คนะพี่ดูตรงนี้ก่อนได้ ถ้าไม่มีร่องรอยของการถูกคันไขขยับนะยืนยันเลยนะครับรถไม่ได้ชนมาแน่นอนไม่ต้องไปเปิดดูสปอนเม็ดองเม็ดอาร์คเขาพอใส่เข้าไปไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับมีอากาศเข้านะ ถ้าแกะบ่อยๆนะครับถ้าแกะไม่เป็นถ้าใส่ไม่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีครีบ robot ครับตรงนี้จะมีครีบ robot อยู่ฝั่งนี้เห็นไหม นี่ฮะเป็นจุดเดียวที่จะไม่โดนสีนะครับสำหรับตัวรถยนต์นะครับและที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าคันไหนนะครับไม่มีครีบ robot นะฮะแสดงว่าคันนั้นนะโดนมานะครับผม ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีบิดเบี้ยว ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนครับไทยคุยโตชัดเจนเห็นไหมนะครับสองฝั่งเลยนะครับเป็นของไทยคุยโตชัดเจนคานบนหม้อน้ำไม่บิดเบี้ยวเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะให้ดู เห็นไหม เนี่ย ครีบ robot ครับมีนะครับมีทุกรุ่นนะถ้ารุ่นไหนไม่มีแสดงว่าโดนมาแต่ Fortuner เนี่ยมันไม่ได้อยู่จุดนี้นะครับมันอาจจะอยู่จุดอื่นเห็นไหมฮะสปอนเม็ดองเม็ดอาร์ค ใครได้คันนี้ไปขับบอกเลยครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวผมเองเนี่ยก็เคยขายป้ายแดงโฉมนี้มาก่อนนะผมเคยอยู่โตต้าป้ายแดงมาเคยอยู่อีซูป้ายแดงมาผ่านการอบรมมาเยอะครับพอที่จะดูรถให้กับลูกค้าได้พอจะเลือกรถให้กับพี่ๆได้นะครับใครสนใจรีบติดต่อมานะโทรมาที่ 0825713369 ตัวนี้เป็นตัว Toyota Camry 2.5 Sport ตัว Minor Change ปี 21.22 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 ราคาขายอยู่ที่ 899,000 บาท สนใจติดต่อมานะฮะ และคลิปนี้นะครับมีคำพูดใดนะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขใหม่ให้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ